สวัสดีค่ะ มีรถซีดาน 4 ประตูสภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ mazda3 1.6 เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2010 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 199,000 บาทเท่านั้นนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 4,000 กว่าบาทค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมสวยมากๆเลยนะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทพวงมาลัย multifunction นะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนนะคะ รายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 13,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถซีดาน 4 ประตูสภาพสวยนะคะ แนะนำไปรถคันนี้เลยนะคะ น่าใช้สุดๆเลยค่ะ รถสีขาวภายในสีครีมนะคะ แล้วก็ติดฟิล์มสีดำด้วยนะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อน 4,000 กว่าบาทนะคะ ค้าขายก็ออกได้นะคะ ขอให้มีหน้าร้านตรวจสอบได้ แล้วก็มีเงิน book bank เดินบัญชีนะคะ พนักงานประจำนะคะ เป็นสลิปเงินเดือนนะคะ รับเงินโดยโอนผ่านบัญชีธนาคารนะคะ มีประกันสังคมฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ mazda3 เครื่องยนต์ 1,600 เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2010 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ